ไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นนุ่มลื่นลิ้นละลายในปากค่ะ สวัสดีค่ะป้าทัย Japan ค่ะ วันนี้มีวิธีทำไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่น สูตรไม่ต้องปรุงก็อร่อยได้ค่ะ แค่ใช้ซุปอุด้งผงผสมน้ำไม่ต้องปรุงก็อร่อยลงตัวพอดีค่ะ ทำง่ายมากค่ะเพื่อนๆไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดค่ะ มีปูอัด1ชิ้นค่ะ เนื้อไก่นิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆจะใช้อกไก่หรือสะโพกไก่ก็ได้ค่ะ กุ้ง2ตัวค่ะ คามาโบโกะค่ะ ซุปอุด้งผงค่ะ เราจะใช้1ซองเล็กๆนะคะ เห็ดเข็มทองนิดหน่อยค่ะ ไข่2ฟองค่ะ เห็ดหอมหั่นเสี้ยวค่ะ หั่นเสี้ยวเล็กๆนะคะ น้ำอุ่น 400 ml ค่ะ หั่นคามาโบโกะหนาประมาณครึ่งเซนกว่า2ชิ้นแล้วตัดครึ่งอีกทีค่ะ แล้วหั่นบางๆอีก4ชิ้นค่ะ เอาไว้แต่งหน้าค่ะ 4ชิ้นหลังก็เอามาแบ่งครึ่งตามยาวอีกทีค่ะ เอาไว้แต่งหน้าไข่ตุ๋นค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ทั้งชิ้นไม่ตัดออกก็ได้นะคะ แต่ป้าไทยว่าตัดออกมันจะวางง่ายดีค่ะ จะวางให้มันตั้งขึ้นนะคะ ปูอัดนี่เพื่อนๆจะฉีกอย่างเดียวหรือว่าจะตัดครึ่งก็ได้นะคะ ซุปอุด้งข้างในจะเป็นซองเล็กๆอย่างนี้นะคะ เอามาซองนึงค่ะ เอามาใส่ในน้ำ 400 ml ที่เตรียมไว้ค่ะ เป็นน้ำอุ่นนะคะ ใส่ลงในแก้วนี้แล้วคนให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อใส่ซุปอุด้งผงแล้วน้ำยังอุ่นอยู่เราก็เอามาแช่ในน้ำเย็นก่อนค่ะ ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะเอาไปผสมกับไข่ได้ ในขณะที่รอเราก็มาเตรียมไข่ค่ะ ตอกไข่ใส่ชามและตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่น้ำซุปที่เย็นแล้วลงไปแล้วตีให้เข้ากันอีกทีค่ะ แล้วเอาไปกรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ เพื่อให้ไข่เนียนนุ่มนะคะ เศษขาวๆที่เหลือในกระชอนและฟองทิ้งไปนะคะ มาเตรียมใส่ถ้วยสำหรับตุ๋นค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปอย่างละหน่อยค่ะ ยกเว้นเห็ดหอมกับคามาโบโกะแผ่นบางๆค่ะ เพื่อนๆจะใส่อย่างละกี่ชิ้นก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใส่เยอะเต็มแก้วมันก็จะทำให้หน้าไข่จะไม่สวยนะคะ สูตรนี้ทำได้3ถ้วยค่ะ แต่ป้าไทยจะถ่ายวิดีโอแค่2ถ้วยนะคะ ที่ใส่ลงไปก่อนก็มีไก่คามาโบโกะแผ่นหนา เห็ดเข็มทองและก็กุ้งค่ะ เห็ดเข็มทองเพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไข่ตุ๋นก็จะมีวิธีนึ่งได้หลายแบบค่ะ จากนั้นค่อยๆเทไข่ใส่ลงไปเบาๆค่ะ อย่าให้เป็นฟองนะคะ ถ้ามีฟองก็ให้ตักฟองทิ้งค่ะ ให้เหลือไข่เอาไว้ถ้วยละ2ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ใส่อีกรอบนึงค่ะ เวลาในการนึ่งก็ขึ้นอยู่กับถ้วยที่เราใช้ด้วยนะคะ ถ้าใส่ไข่ลงไปเยอะก็จะนึ่งนานหน่อยค่ะ จากนั้นปิดฝาค่ะ หม้อที่เราใช้นึ่งนี่ต้องให้เดือดก่อนนะคะ นำไปนึ่งครั้งแรกให้เปิดไฟแรง1นาทีค่ะ จากนั้นค่อยเบาไฟอ่อนค่ะ ฝาหม้อเอาผ้าขาวบางหุ้มและมัดยางเอาไว้ค่ะ จากนั้นแง้มฝาให้มีไอน้ำออกได้นิดนึงค่ะ นึ่งไฟอ่อน9นาทีก่อนค่ะ ถึงตอนนี้ให้ปิดเตาก่อนครั้งหนึ่งค่ะ แล้วนำเห็ดหอมและคามาโบโกะลงวางค่ะ เติมไข่อีกถ้วยละ2ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อทำหน้าค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทำหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ไปทีเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องหยอดทีหลังก็ได้ค่ะ ที่หยอดไข่เพิ่มอีกครั้งก็เพราะว่าอยากให้เห็นคามาโบโกะอยู่ข้างบนค่ะ ถ้าใส่คามาโบโกะลงไปครั้งแรกมันก็จะจมลงไปในไข่ค่ะ จากนั้นปิดฝานึ่งอีกประมาณ 14-16 นาทีค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ เช็คโดยการเอาไม้แหลมๆจิ้มดูถ้ามีไข่ติดขึ้นมาก็แสดงว่ายังไม่สุกค่ะ แต่ถ้าจิ้มแล้วไข่ไม่ติดขึ้นมาในหลุมที่จิ้มเป็นน้ำใสๆแบบนี้แสดงว่าสุกแล้วค่ะ สุกและไข่จะนุ่ม เขย่าและไข่จะเด้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าไทยด้วยนะคะ นุ่มมากเลยค่ะไข่ อันนี้ละลายในปากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปของป้าไทยจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ